สาวงามพิจิตรน่าพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์กับรายการชลวันเมืองงามทุกวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิงประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินสิรินะคะกับข้อมูลข่าวสารที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้เช่นเคยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลข่าวสารนะคะมาพบกันที่ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรกันก่อนนะคะช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้การคาดหมายลักษณะอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะก็มีข้อมูลมาฝากกันนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะบอกว่าการคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางแห่งด้วยค่ะคำแนะนำสำหรับเกษตรกรนะคะในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งเกษตรกรควรระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฟ้าผ่าและลูกเห็บตกโดยควรผูกยึดและค้ำยันกิ่งและลำต้นของไม้ผลให้มั่นคงแข็งแรงเพื่อป้องกันกิ่งฉีกหักและต้นโค่นล้มรวมทั้งควรระวังการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนซึ่งจะกัดกินส่วนที่อ่อนของพืชทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโตผลผลิตลดลงและด้อยคุณภาพได้ค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะมาต่อกันที่ช่วงของคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะเช่นเคยค่ะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสุดหล่อของเรานะคะคุณสุรเดชคุ้มปากพิงมารอพบพูดคุยกับคุณผู้ฟังกันอยู่แล้วไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกันค่ะ
ขอบคุณน้องมุกพัชรินทร์สิริครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านด้วยครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงคุยกันวันศุกร์นะครับ กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้อยู่กับผมสุรเดชคุ้มปากพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชน ทั้ง สิบสอง อำเภอนะครับ หอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกแห่งนะครับ ที่รับสัญญาณ นี้ไปเผยแพร่ในพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข่าวสารของทางราชการนะครับ ข่าวแรกนะครับสำหรับในช่วงคุยกันวันศุกร์นี้เนี่ย ก็คือเรื่องของ เอ่อทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ก็เปิดเผยนะครับว่า กระทรวงแรงงานและก็กระทรวงกลาโหมเนี่ยก็มีการ ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู กับหอการค้าไทย แล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยครับ เพื่อส่งเสริมการมีงานทำให้แก่ทหารกองประจำการที่ปลดประจำการ โดยมีตำแหน่งรองรับถึง สามหมื่น กว่าอัตราด้วยกัน ครอบคลุมอุตสาหกรรมหลักเช่นการผลิตยานยนต์ โลจิสติกส์ หรือว่าการขนส่งนะครับ การบริการ ความปลอดภัย งานวิศวกรรม ช่างฝีมือ และค้าปลีก แล้วก็ธุรกิจอาหาร ซึ่งโครงการนี้ครับมีสถานประกอบการเข้าร่วม สิบเอ็ด แห่งด้วยกันนะครับ เช่น บริษัท Minor International จำกัดมหาชนนะครับ บริษัท Home Product Center จำกัดมหาชน บริษัทไทยสมายบัสจำกัดนะครับ บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด บริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชน บริษัทรักษาความปลอดภัย เอ เอส เอ็ม Management จำกัด บริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชน บริษัท Central Restaurant Group จำกัด บริษัท ซี เจ Express Group แล้วก็บริษัท Unicord จำกัดมหาชน กระทรวงแรงงานครับยังได้จัดโครงการฝึกอบรมฟรีนะครับในสาขาต่างๆ อาทิเช่น ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างเชื่อมโลหะ บริหารธุรกิจ การตลาดออนไลน์ และภาษาต่างประเทศ เพื่อพัฒนาทักษะเรื่องของ ทหารกองประจำการ นะครับ เมื่อปลดประจำการแล้วนะในการเพิ่ม ศักยภาพในการแข่งขันในตลาดแรงงานให้สูงขึ้นนะครับ ก็คือให้มีฝีมือมากขึ้นนั่นเองนะครับ รวมถึงการให้บริการจัดหางานภายในประเทศและต่างประเทศ แล้วก็มีการแนะแนวอาชีพ แล้วก็ใครให้คำปรึกษาด้านอาชีพนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ หรือที่หากอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไปที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ นะครับ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงานนะครับ โทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง นะครับ กรมการจัดหางาน หรือที่สายด่วนกรมการจัดหางานโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าสี่ นะครับ ใครที่มีลูกหลานนะครับ ก็สมัครกันได้ครับ ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ อีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่ดีงามนะฮะเป็นเรื่องที่ทาง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับนางสาวธีรพรสินธุไพรนะครับ ก็ หลังจากที่เป็นประธานเปิดกิจกรรมปัจฉิม มอบใบประกาศนียบัตรโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยนะครับ ที่ มีนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีนะครับเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับ ก็ก็เปิดกันไปแล้วครับซึ่งนางสาวจิริพรก็ได้กล่าวนะครับว่าการขับเคลื่อน อุตสาหกรรมอาหารไม่ใช่เครื่อง ไม่ใช่เรื่องของรสชาตินะครับแต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจแห่งอนาคต ที่สร้างเม็ดเงินสร้างโอกาสสร้างงานให้กับคนไทยทุกคน จากข้อมูลของกระทรวงอุตสาหกรรมคาดว่าโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยในระยะเริ่มต้นนี้จะช่วย สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่าสามร้อยล้านบาทในระยะสี่ปี มีเป้าหมายที่จะสร้างงานและอาชีพกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศกว่า ห้าพัน ล้านบาท โครงการนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน โอ ฟอร์ นะครับหรือว่า One Family One Soft Power นโยบายยกระดับรายได้ให้กับประชาชนผ่านการฝึกอบรมพัฒนาอาชีพอย่างมีมาตรฐาน ยกระดับเชฟท้องถิ่นให้เป็นเชฟมืออาชีพแล้วพัฒนาสู่การเป็นทูตทางวัฒนธรรมด้านอาหารไทยในเวทีโลกนะครับซึ่งรัฐบาล ภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับก็มีเป้าหมาย ในการยกระดับอาหารไทยให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจอาหารระดับโลกนะครับซึ่งในงานในวันนั้นนะครับยังมีการเสวนาเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยนะครับเปลี่ยนทักษะให้เป็นอาชีพสร้างไทยให้เป็นครัวโลกนะครับโดยมีวิทยากรที่เกี่ยวข้องร่วมเสวนาประกอบด้วย ผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชนนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการสถาบันอาหารนะครับนายชุมพลแจ้งภัยนะครับคณะกรรมการ ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยหรือว่า โอ ฟอร์ เนี่ยครับก็จะทำให้ อาหารไทยในต่างจังหวัดเป็นที่รู้จัก ของชาวไทยมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะถึงให้ถึงชาวต่างต่างประเทศเนี่ยอาจจะจะรู้จักอาหารเมนูอาหารของพื้นถิ่นมากขึ้นอย่างเช่น แกงส้มหน่อไม้ของจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะก็อร่อยนะก็จะเป็นที่รู้จักของพี่น้องชาวไทยมากขึ้นแล้วก็ชาวต่างประเทศมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ฟังครับในช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ย ก็ทุกท่านเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องทานเรื่องของน้ำแข็งกันทุกคนนะเพราะว่า มันร้อนนะอากาศมันร้อนก็ต้องมีการดื่มน้ำเพื่อชดเชยร่างกายที่เสียน้ำไปนะครับทีนี้ก็มีการเตือนนะครับในการผลิตน้ำแข็งนะครับ ว่าให้ระวังเรื่องของแอมโมเนียรั่วไหลจากการผลิตน้ำแข็งนะครับเรื่องนี้นะครับนายคารม พลพรกลางนะครับรองโฆษกประจำสำนักรัฐมนตรีครับก็เปิดเผยในช่วงหน้าร้อนนะครับร้านค้าแล้วก็ประชาชนเนี่ย ก็มีความต้องการบริโภคน้ำแข็งมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้ผู้ประกอบการเร่งผลิตน้ำแข็งให้ทันต่อความต้องการ แล้วก็มักเกิดแก๊สแอมโมเนีย มักเกิดก๊าซแอมโมเนียรั่วไหลนะครับ ซึ่งจากสถานประกอบการและประเภทการผลิตน้ำแข็ง แล้วก็ส่งผลกระทบ ต่อประชาชนที่อาศัยโดยรอบนะครับ ก็มีการมอบทีมปฏิบัติการอนามัยสิ่งแวดล้อมของศูนย์อนามัยประสานไปยังสำนักงานสาธารณสุขนะครับ จังหวัดนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานราชการส่วนปกครองที่รับผิดชอบนะครับ ให้ควบคุมกำกับ บังคับให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขในระดับพื้นที่นะครับ ดำเนินการตามมาตรการควบคุมป้องกันภาวะฉุกเฉินของก๊าซแอมโมเนียรั่วไหล จากสถานประกอบกิจการประเภทผลิตน้ำแข็งนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งมาตรการในการป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังเหตุฉุกเฉิน รั่วเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ข้อด้วยกันนะฮะ ก็ข้อหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการให้มีการตรวจตราควบคุมกระบวนการผลิตขั้นตอนเป็นประจำทุกวันนะครับ สองนะครับ ตรวจสอบระบบเส้นท่อก๊าซแอมโมเนียนะครับ ก็ไม่ให้รั่วไหลนะต้องอยู่ในสภาพดีใช้ได้ปกตินะครับ สามนะครับ ให้มีการประเมินความเสี่ยง ตรวจสอบความปลอดภัยของสถานประกอบกิจการให้มีประสิทธิภาพนะครับ เช่นเรื่องของถังดับเพลิง วันหมดอายุของถังดับเพลิงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ แล้วก็สี่นะครับ ตรวจสอบระบบบำบัดน้ำเสียของสถานประกอบกิจการในการผลิตน้ำแข็ง ให้มีการดำเนินการได้ตามปกติ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสีย ก่อนที่จะปล่อย ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอันนี้ต้องมีการบำบัดก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ทางราชการได้มีการควบคุมนะครับในการผลิตน้ำแข็งนะครับ ให้มีคุณภาพในการที่จะบริโภคอย่างปลอดภัย แล้วก็ ประชาชนที่อยู่ข้างโรงงานน่ะจะได้อยู่แบบได้มีความปลอดภัยนะครับ ไม่มีการที่จะมีก๊าซแอมโมเนียรั่วไหล วันนี้ช่วงของคุยกันวันศุกร์ก็หมดลงแล้วนะครับ คงต้องมอบหน้าที่นี้ต่อให้กับน้องมุกพัชรินทร์สิริกันต่อนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ วันศุกร์หน้าพบกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมากๆนะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะมาต่อกันที่ช่วงของข่าวเด่นนะคะวันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากกันนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะกับกิจกรรม Kick Off สาธิตทางเลือกการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรโดยไม่เผานะคะเปลี่ยนฟางข้าวเป็นปุ๋ยด้วยจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางข้าวรายละเอียดเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายกิติพลเวชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมกิจกรรม Kick Off วันสาธิตทางเลือกการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรโดยไม่เผา ที่แปลงนาสาธิตของคุณอำไพสุจริตธรรมจริยางกูล หมู่ที่ สิบ ตำบลบางลาย อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร โดยเป็นการจัดกิจกรรมสาธิตการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หรือที่เรารู้จักกันในนามของฟางข้าวตอซังข้าวนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการนำเสนอทางเลือกในการใช้เทคโนโลยีการเกษตรทดแทนการเผานะคะ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้ประชาชน และเกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบจากการเผา และสิ่งที่สำคัญนะคะ อยากทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติว่าการเผาคือสามารถทำให้เร่งรอบการปลูกข้าวได้ นั่นคือความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศแล้วนะคะ ทำให้คุณภาพของข้าวที่เราปลูกเพื่อขายนะคะ ลดลงด้วยค่ะ สำหรับการสาธิตการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะ เป็นการใช้สารจุลินทรีย์สำหรับย่อยสลายฟางข้าว ข้อดีของเขาก็คือช่วยลดข้าวดีดข้าววัชพืชหญ้าในนาข้าวช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน เพิ่มธาตุอาหารให้พืช ลดการใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ รวมถึงลดต้นทุนการทำนาแล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนวิธีใช้นะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่ผสมน้ำเติมออกซิเจน ปล่อยน้ำเข้านา และนำจุลินทรีย์ไปฉีดพ่นลงในแปลงนานะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ สาม วัน ก็สามารถทำการไถกลบได้แล้วนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เกษตรกรยังสามารถใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยที่หมักเอง เพื่อย่อยสลายฟางข้าวได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยจังหวัดพิจิตรก็ได้ยึดวาระแห่งชาตินะคะ ที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ โดยได้มีการบูรณาการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และยกระดับการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะการแก้ไขจากสาเหตุหลักที่เกิดจากการเผาในที่โล่ง ทั้งพื้นที่ป่า พื้นที่การเกษตร ซึ่งมีการเผาฟางและตอซังข้าวเป็นจำนวนมากดังนั้นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชน จึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติและให้เกิดการยอมรับการทำการเกษตรแบบปลอดการเผา ซึ่งถ้าหากเกษตรกรไม่เผาฟางข้าวนะคะ ก็จะช่วยรักษาสภาพแวดล้อมไม่ไปเร่งอุณหภูมิของโลกให้สูงขึ้น รวมถึงช่วยลดอุบัติเหตุจากควันไฟ แล้วก็ยังเป็นผลดีต่อสุขภาพของเกษตรกรแล้วก็ครอบครัวพวกเรากันเองด้วยนะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะกับการปักหมุด Kick Off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปามุ่งเน้นการส่งเสริมให้ประชาชนมีน้ำสะอาดใช้อย่างเพียงพอและปลอดภัยต่อการอุปโภคบริโภคต่อยอดถึงการลดขวดขยะพลาสติกในชุมชนด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่อาคารอเนกประสงค์บ้านหนองลีหมู่ที่เก้าตำบลท่าเสาอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะทางด้านของนางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปาระดับจังหวัดของจังหวัดพิจิตรค่ะโดยมีนายธนิตภูมิถาวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายรณรงค์สิทธิเขตกรปลัดจังหวัดพิจิตรหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอโพทะเลผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเผยว่าจังหวัดพิจิตรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของแหล่งน้ำดิบซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของกระบวนการผลิตน้ำประปาจึงได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสาซึ่งได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบระดับจังหวัดในการพัฒนาปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพระบบประปาหมู่บ้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้สะอาดได้รับการรับรองคุณภาพตามประกาศกรมอนามัยเรื่องเกณฑ์คุณภาพน้ำประปาดื่มได้กรมอนามัยพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลยได้จัดกิจกรรม Kick Off นะคะโครงการดังกล่าวขึ้นถือเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำไปด้วยกันทั้งยังสามารถต่อยอดในด้านของการลดขยะที่เกิดจากขวดน้ำดื่มที่เป็นพลาสติกไปอีกทางหนึ่งนะคะโดยนายปัทวีบุปผาพ่วงนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานบริการสาธารณะท้องถิ่นและประสานงานท้องถิ่นอำเภอสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพิจิตรก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่ากระทรวงมหาดไทยได้กำหนดนโยบาย ห้า นโยบายหลักที่จะนำไปสู่เป้าหมายการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นนะคะก็จะแบ่งเป็นสามด้านนะคะได้แก่ด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและด้านความสะดวกสบายโดยมีห้านโยบายหลักประกอบด้วยการจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพลการปราบปรามและป้องกันยาเสพติดการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนเพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยค่ะซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะก็ได้กำหนดให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปาโดยร่วมกับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกและภาคีเครือข่ายดำเนินกิจกรรมเพื่อพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับการดำเนินงานในระดับจังหวัดนะคะก็ได้มีการคัดเลือกอบต.ท่าเสาอำเภอโพทะเลเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบในการจัดกิจกรรมดังกล่าว แล้วก็มีการ ที่จะต่อยอดนะคะให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคุณภาพถูกต้องตามหลักอนามัยสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนนั่นเองค่ะดิฉันก็ได้มีโอกาสนะคะไปเทสมาด้วยนะคะสำหรับน้ำประปาดื่มได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าเสานั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากกันในช่วงของ ข่าวเด่นชลอนเมืองงามค่ะพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะเป็นเรื่องของข่าวดีรับเทศกาลสงกรานต์ค่ะทางด้านของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงประกาศข่าวดีลดราคาน้ำมันเบนซินดีเซลหนึ่งบาทต่อลิตรของขวัญให้ประชาชนทุกช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะทางด้านของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.ค่ะเปิดเผยว่าที่ประชุมกบน.ได้ประชุมเพื่อกำหนดแนวทางดูแลราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศให้สอดรับกับสถานการณ์และความเหมาะสมโดยพิจารณาจากแนวโน้มราคาน้ำมันตลาดโลกที่ปรับลดลงและสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เริ่มมีรายรับเพิ่มขึ้นที่ประชุมจึงมีมติเห็นชอบให้ปรับอัตราเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงลงสำหรับกลุ่มน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลนะคะส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันลดลงรวมหนึ่งบาทต่อลิตรซึ่งการปรับลดราคาดังกล่าวจะดำเนินการเป็นสองระยะครั้งละห้าสิบสตางค์ต่อลิตรได้แก่ครั้งที่หนึ่งนะคะในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและครั้งที่สองคือวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อประชาชนนะคะการปรับลดอัตราเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจากน้ำมันเบนซินดีเซลครั้งนี้เพื่อเป็นของขวัญให้ประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่งเป็นช่วงที่มีการเดินทางเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันโดยเฉพาะกลุ่มดีเซลค่ะคิดเป็นสองในสามของปริมาณการใช้น้ำมันทั้งหมดทั้งนี้ก็เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวกระตุ้นการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวในประเทศช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกด้วยนะคะก็เป็นของขวัญชิ้นแรกนะคะ สำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะวันนี้ชวนเที่ยวนะคะกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรเชิญชมสุดยอดสินค้าอัตลักษณ์ล้านนาคัดสรรในงาน Northern Best Product Expo สองพันยี่สิบห้า นะคะที่ศูนย์การค้า Paradise Park ศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครค่ะเชิญชมชิมช็อปของดีสินค้าภูมิปัญญาอัตลักษณ์พื้นถิ่น สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าชุมชนสินค้าเกษตรสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้า เอส เอ็ม อี โอ ท็อป สินค้า จี ไอ สินค้านวัตกรรมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งของกินของใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับของตกแต่งบ้านร่วมกิจกรรมเจรจาธุรกิจออนไลน์และออนไซต์ ร่วมเวิร์กช็อปผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์ค่ะสนุกสนานกับสินค้านาทีทองและอินฟลูเอนเซอร์ชมความบันเทิงการแสดงวัฒนธรรมล้านนาพิเศษแจกคูปองเงินสดและซื้อสินค้าในงานครบทุกสามร้อยบาทลุ้นรับของรางวัล gift voucher ทุกวันห้ามพลาดนะคะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณ Royal Park Plaza ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า Paradise Park ศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครในงาน Northern Best Product นั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังสำหรับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม สถานีด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายอปมชค่ะ ขอบคุณพี่ๆผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลย ที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ ก็กลับมาพบกันที่นี่ที่เดิมค่ะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ อำนวยการผลิตโดยคุณสุรเดชคุ้มปากพิง ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ พบกับพี่นิสหน่อยในสัปดาห์ถัดไป สำหรับวันศุกร์นี้ น้องมุกพัชรินทร์สิริขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ หนูถูกบังคับใช้แรงงานไม่ได้ค่าจ้างมาหลายเดือนแล้ว พี่ช่วยหนูได้ไหมคะ
ไม่ต้องกังวลนะคะ พวกเราศูนย์ดำรงธรรมกำลังไปช่วยแล้ว พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดค้ามนุษย์ แจ้งสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย มูลนิธิเวอร์ชัยฮูดฟาวเดชั่นในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และจังหวัดพิจิตร
พ่อพ่อผมว่าปลั๊กพ่วงอันเนี้ยเราควรทิ้งได้แล้วนะพ่อฝุ่นก็เกอะทั้งมีรอยร้าวไฟจะช็อตผมตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยพ่อ
เฮ้ยลูกมันยังใช้ได้มันต้องใช้ไปก่อนจะซื้อใหม่เลยมันก็เปลืองเงิน
โหจะไหวเหรอพ่อคุณครูบอกว่าช่วงเนี้ยเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็อากาศชื้นมีข่าวไฟไหม้บ้านบ่อยมากให้ตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ดีโดยเฉพาะปลั๊กพ่วงอ่ะพ่อ
บ้านเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นมั้งลูก
อย่าชะล่าใจค่ะ ทุกบ้านควรให้ความสำคัญกับการตรวจเช็คอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด ปิดสวิตช์และถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน โดยเฉพาะการใช้ปลั๊กพ่วง ควรเลือกซื้อปลั๊กพ่วงที่มีมาตรฐานมอก เลือกปลั๊กพ่วงที่มีฟิวส์และอุปกรณ์ป้องกันไฟกระชาก และต้องพึงรู้เสมอว่าปลั๊กพ่วงไม่ใช่ปลั๊กหลัก เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ไฟชั่วคราวเท่านั้น ห้ามนำไปยึดติดกับผนัง ฝ้า เพดาน และห้ามใช้ปลั๊กพ่วงที่ชำรุด แม้เพียงจุดใดจุดหนึ่ง เพราะนอกจากจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด ยังเป็นสาเหตุให้เกิดอัคคีภัยด้วย ที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงการเสียบเต้ารับจนเต็มทุกช่อง เพราะอาจทำให้กระแสไฟฟ้าเกินกำหนด จนเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้
อัคคีภัยภัยใกล้ตัวที่ป้องกันได้
อัคคีภัยภัยใกล้ตัวที่ป้องกันได้
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร การล่อลวง บังคับ ขู่เข็น กักขังผู้หญิงหรือเด็ก เพื่อการค้าประเวณี ใช้แรงงานเยี่ยงทาส หรือเป็นขอทาน ล้วนเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดค้ามนุษย์ แจ้งสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย มูลนิธิเวิลด์ไชลด์ฮูดฟาวเดชั่น ในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และจังหวัดพิจิตร